หมวดวิชาคณิต เอาเราอยู่ในห้องสมุดเหรอ อันนี้คือในห้องสมุดปะเนี่ย สังคม เหมือนจะมีบันทึกแปลกๆอยู่บนโต๊ะประชาสัมพันธ์นะ เหมือนจะเขียน โดยบรรณารักษ์ บรรณารักษ์ได้เขียนบันทึกไว้ว่า มีใครบางคนแอบลอบเข้ามาในตึกเหนือตอนกลางคืน โว้วแทฮุนงั้นเหรอ <coughs> แต่ว่า ทำไมกันล่ะ เขาถูกจับได้ว่าแอบเข้าไปในห้องวิดีทัศน์ที่อยู่ชั้น 5 แต่ไม่รู้เขาไปทำอะไร เพราะเขาไม่ยอมบอก มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุผลที่เขาฆ่าตัวตายก็ได้นะ คีย์การ์ดห้องวิดีทัศน์วางไว้ระหว่างกระดาษโน้ต ขอไปใช้หน่อยละกัน แต่ติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง คือตอนนี้ฉันติดอยู่ในฝันร้ายนี้ที่ค่อยๆประหลาดขึ้นเรื่อยๆทุกๆนาทีเลย หวังว่าฉันจะไปถึงห้องวิดีทัศน์ได้อย่างปลอดภัยนะ นั่นน่ะสิ เดี๋ยวนะผมอยู่ที่ไหนแล้ววะ โอ้ยเราต้องไปห้องนู้นน่ะ ลิฟต์ไม่ทำงานด้วย แม่งเราดูพื้นดิ มันน่าเกลียดเลยอ่ะ โอ้ยเฮ้ยตกใจโอ้โหตีสองขีดเลยเหรอ ตีสองขีดเลยเหรอ เดี๋ยว เออ เชี่ยตีส่งหัวใจเลย ตีติดขี้อ่ะทุกคน แล้วกูเกิดไหนวะเนี่ย ตีติดขี้อ่ะ ชีด โห ดูก่อนเลยดูก่อนเลย ตีติดขี้แม่ง โอเค เอาใหม่เอาใหม่ มันจะไม่มีอะไรให้เราเลยอ่ะ ก็คือเราต้องไปทางนั้นอ่ะแต่เราจะล่อมายังไงวะ ทำไมรอบนี้ไปได้วะ เดี๋ยวโอ้โห โหเลือดแตก เลือดแตกด้วยเลือดแตกด้วยเลือดแตกด้วยโอ้ตาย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 กูตายตาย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 กูตาย ตายกูตาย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  กิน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  โอ้ ทำไงอะทีเนี้ย เซฟทับอีกรอบแล้วกัน ทำไงวะเราจะไปยังไง แล้วมีทางขึ้นแค่ทางเดียวจะไปยังไงเนี่ย หรือว่าเราต้องลงวะ ข้ามของกัน ไม่มีของ ไปไหนแล้วอ่ะ เอาลงก็ได้อ่ะ โอ้ยเดี๋ยวซัดกาแฟกัน ผ้าพันแผลเยี่ยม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 ตอนนี้ขอฟ้าให้มันเป่าเต็มยาแก้พิษสวยเลย ตรงนี้ไปไม่ได้ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้โอ้ย ขึ้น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  หาที่หลบหาที่หลบหาที่หลบ หาที่หลบ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ประตูมันอยู่ฝั่งนี้มันดูยากอะผมดูไม่ออกอะ เข้าไป เข้ามาดิ ลง กูยังตามมาอยู่อีกอะทำยังไงอะ มุดมาได้ปะเนี่ย มุดมาได้กูโกรธนะกูบอกเลยทำยังไงวะ ทำยังไงดี ไปไม่ได้เลยอะ โอ้ยเครียด ทำไงอ่ะ แฮฮุนพบอะไรบางอย่างที่นี่แต่ก็ล้มเหลว ฉันต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม กูไม่แปลกใจทำไมล้มเหลว อย่าบอกนะว่าดักอยู่ที่เดิมอ่ะ ดักอยู่ที่เดิมนี่คือแย่ เราต้องทำยังไงอ่ะ กูต้องทำยังไงเนี่ย ฮะ กูต้องทำยังไง มันไม่มีที่ให้กูหลบบ้างหรอวะ แม่งขอเข้าไปหายใจในห้องยักษ์โอ้โหดีชีพ อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะ ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย โอเค ห้องน้ำหญิงหลบได้ ตู้ในลึก ไม่เห็น แล้วตีเลือดลดทีละ2บ้าหรือเปล่า ตีโคตรเจ็บเลย ตีเลือดติดพิษเลือดออกด้วยอะ ไปไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ มันลอยอยู่กลางอากาศ มันยึดติด ไม่สามารถขยับได้เลย บันทึกพวกเราสนุกกับการเล่นเกมทอยลูกเต๋าเพื่อการบริจาคกัน ทุกคนทอยลูกเต๋าคนละครั้ง คนที่ได้แต้มสูงสุดจะเป็นผู้ชนะ และจะได้อยู่ในห้องเรียนต่อไป คนที่แพ้จะต้องหยิบหนังสือของพวกเขาและออกจากห้องไป ลูกเต๋ามีอยู่2ประเภท ประเภทแรกประกอบด้วย เลข1 2 และ3 เป็นลูกเต๋าฟรีสำหรับทุกคน อีกประเภทจำเป็นต้องเสียเงิน ซึ่งจะเป็นตัวเลขตั้งแต่1ถึง6 โดยเงินที่ได้ จะถูกนำไปบริจาค แต่ว่าทุกอย่าง ก็ค่อยๆตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ มีนักเรียนคนหนึ่งท้าทายให้นักเรียนใช้ลูกเต๋า6ด้าน แม้ว่าจะทำให้เงินของทุกคนหมดก็ตาม เขาคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นนักบุญจริงๆ และก็คงใช่มั้ง แต่มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น นักเรียนที่เหลือในห้องจู่ๆก็เงียบแล้วเริ่มพูดถึงเรื่องที่ หนังสือของพวกเขาอยู่นอกห้อง เพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมห้องคนนั้นของพวกเราก็เหลืออยู่คนเดียว หัวหน้าห้อง อะไรอะ ผมอยู่ที่ไหน ผมอยู่ชั้น2อุ้ย อะไร อย่าบอกนะไปได้ อย่าบอกนะไปห้อง เฮ้ย ผมว่าไปได้อย่างเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย สุโคยเดสเน่ หลบได้ไหม ไอ้แห่หลบมาลาย โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย คนยังไง ห้องวีดิทัศน์ แล้วกูก็ต้องเดินดีๆ คอนเฟอเรนซ์เข้าไปก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นประชุม อ๋อ มีนี่ให้กดด้วย ปวดน้ำ โอ้ย แล้วกาแฟผมหมด มีถ้วยจำนวนหนึ่งอยู่ในตู้ โอ้ โอ้ ปลดล็อกเข้าไป yes yes ฮะ โอ้ ชิต จังหวะเมื่อกี้นี้ทำเอาอายุสั้นลงไปเลยนะเนี่ย แล้วจะมาไหมอ่ะ เสี่ยวมา เสี่ยวมานะไม่ใช่เสี่ยวอันนั้นอ่ะ เสี่ยวมี่ เอ๊ะ ไม่ได้เข้าด้วย เจ้าสิ่งนี้มันเก่าขนาดไหนเนี่ย วิดีโอเทปอันนี้ต้องเป็นเครื่องเล่นเทปเก่าๆเท่านั้นที่จะใช้ได้ มีบางคนเขียน ที่สันเทปว่าความลับ ฉันว่าคนที่เขียนข้อความนี้ คงอยากให้คนที่ทุยคนคงอยากให้คนที่พบมาเปิดดูนะ ต้องเป็นของแทฮุนแน่เลย รู้สึกอยากรู้มากๆเลยว่าในนี้มีอะไรกันแน่ อุปกรณ์ในห้องนี้ใช้เล่นเทปนี้ไม่ได้ ฉันต้องไปหาพวกร้านวิดีโอเก่าๆอะไรทำนองนั้น ไม่มีทางที่ฉันจะหาเครื่องเล่นเทปนี้ได้ในสถานที่แบบนี้หรอกนะ เอ้า เอ้า ห้องประธานกรรมการ รับเรื่อง โอเค เราออกไป อุ้ย ไปห้องนี้ โอเค โอ้ผมโลกไปหมดแล้วแม่ง <laughs> ร้อนหลังจัด เข้าห้องนี้ เสร็จ ห้องนี้เสร็จ ไปไหนต่อวะ เข้าห้องน้ำ ห้องน้ำห้องนี้ ใช่ แล้วก็เดินกลับ อยู่ไหนวะ อยู่นี่ ไปห้องน้ำห้องนี้ แล้วก็ใครห้อยอยู่ ที่รัก อ้าว เบง มึงจะหล่นก็ไม่หล่นดีๆ มาหล่นตอนกูเดินผ่าน จะเลือก เอาละ ไป ที่นี่เสร็จปุ๊บ โอ้กูอยู่ไหน ชั้น 4ห้องน้ำ ไม่ใช่ เฮ้ยกูอยู่ไหนแล้ว กูกลับยังไงนะ กูลืม โอ้ยขอของหน่อยครับ ล็อก โอเค ห้อง2ห้องนี้ล็อก เยี่ยมเลย เจอเหรียญ โอ้อยู่ในห้องน้ำ แล้วผมกลับยังไงวะ ผมมา โอ้ย เธอ ครับ ไปสักที ผมมาที่นี่ยังไงวะ ผมมาที่นี่ยังไงทุกคน ผมก็ พวกคุณโลกไปหมดแล้ว ไม่อย่าบอกนะว่าผมวิ่งผ่าอาจารย์มา เหมือนจะใช่นะ เหมือนผมวิ่งผ่ามาเลยวะ โอเค หาย บอกให้หาย หายสักที หายไป โอ้ย โอเค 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 จำทางได้ละ กลับ เยี่ยม ขอพักกัน กูไปเสียท่าอีกรอบหนึ่ง โอเค ได้เวลากลับ ไปห้องประธานกรรมการ อยู่ไหน โอ้โห กูอยู่ไหน กูอยู่นี่ แล้วอยู่นี่หลบได้ โอเค กลับ โอเค เราต้องกลับไปนู่นเลยอะ เดี๋ยว ผมลงทะเบียนไม่ไว้วางใจวะนึงนะ กาแฟกูอยู่ไหน เอามา เอามา เอามาเลย จับไปหนึ่งปืนวิ่งละเจอกัน เราวิ่งยาวโทรศัพท์ผมเองโทษที เราวิ่งยาวไปนู่นเลย วิ่งยาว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 ไม่สนอะไรฮะ แล้วก็ขึ้นชั้นสองไป เราขึ้นชั้นสองไป ต้นตัก ยังเข้าห้องนี้ไปสวย สวย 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 แล้วก็ เข้าห้องนี้เหรอ อุ้ยนี่ไงใช่ปะ ชัดเจนน้อง ฉันเกือบลืมไปเลยว่ามีวิดีโอเทปอยู่ อาจจะมีเครื่องเล่นเทปแถวนี้ใช้การได้ก็ได้นะ กินน้ำก่อน ไม่ไหวแล้ว นั่นมันห้องสมุดที่ตึกเหนือนี่นะ ไอตัวนี้เหรอตามตบเราเนี่ย เจ้าช่วยนั่นคือเดอะเชดที่เอาตัวเฮโซไปนี่นะ อะไรเนี่ย เธอทำอะไรอยู่กันนะ โว้ อะไรเนี่ยห้องลับงั้นเหรอ แต่คุณต้องรู้เรื่องนี้แน่ๆเลย ก็เลยไปสืบค้นดูด้วยตัวเอง เขาถึงได้แอบเข้าไป ในตึกเหนือสินะ ทุกอย่างเริ่มจะประติดประต่อเข้าด้วยกันแล้ว ต้องเป็นตอนที่ผีของยองปิวตัวเข้าไปแน่ๆเลย นั่นจานทรงเหรอจานไปทำอะไรที่นั่นน่ะ โอเคเอาล่ะฉันต้องจัดการสิ่งที่แทฮุนเริ่มต้นไว้ให้สำเร็จ จะเชเปิดประตูลับห้องนั้นจากชั้นหนังสือนี่ฉันต้อง ดูให้ดี อุยา แหม วิดีโอเทปจบลงแค่นี้เอาล่ะได้เวลาต้องไปแล้ว โอ้ ดูเธอออกจะ เซ็กซี่ ฮ่าฮ่า เออ เนี่ย โอเค มีสติแล้ว กูต้องกลับไปที่นู่นเอง กลับไปที่นู่นอ่ะ ผมต้องกลับไปที่นู่น ดีจริงเลยนะ ทำไมในห้องแบบนี้มันถึงไม่มี save ผมกันนะผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ ผมต้องไป save อยู่หน้าห้องพักครูกันนะ ขออนุญาต save หน่อยนะฮะ เอาล่ะเราพร้อมไปตากแล้ว ลุยกันเลย <laughs> กูไม่มีสติแล้ว Let's go ตักเกิด พี่อีรุมเราไม่ได้เข้าเลยปะ โอ้มันจะเข้ามาแล้ว เฮ้ยอะไรอะ เจอเหรียญเยี่ยม <laughs> แม่งดี ไม่กี่ทีกูตาย500อ๋อ500 1,500 2ไม่วะไม่ดีวะ เฮ้ย อย่างน้อยตรงนี้ก็มีให้ save แล้ววะ โอ้ยไปไกลมากเลย